สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Breaking News สช.ปัตตานี กับดิฉันอาภรณ์ศรีภักดีค่ะ วันนี้เวลา 14 นาฬิกา นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการนักเรียน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ 5 ค่ายที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ อาคารพรีคลินิก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยมีนายอามีนกนะแซ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดปัตตานี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้ นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ให้เกียรติ มอบเกียรติบัตรให้กับตัวแทนนักเรียนทั้ง 4 สาขาวิชา อันได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ และชีวะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานียังได้ให้โอวาทและให้ขวัญและกำลังใจกับนักเรียนทุกๆคนในโครงการในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้เราได้ฟังถึงกระบวนการถึงเส้นทางถึงวิธีการ ที่พวกเราจะเดินไป มันไม่ง่ายอย่างที่พวกเรา ได้ฟังแค่นี้มันมีกระบวนการมีขั้นตอนอะไรมากมาย ตัวของ กามเองที่เป็นผู้ว่า เราก็ไม่เคยมีโอกาส รูปแบบอย่างนี้ การสนับสนุนในการส่งเสริมลักษณะอย่างนี้